สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง merryishappyyy นะคะ เป็นช่องเกนชินน้องใหม่แกะกล่องเลย ยังไงก็ฝากเอ็นดูช่องนี้ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตของ patch สามจุดหก ที่กำลังจะมาถึงว่ามีอะไรและน่าสนใจยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ในเมื่อเป็น patch ใหม่ทั้งที งั้นเรามาพูดถึงตัวละครใหม่กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกก็คือ Baizhu หรือว่าหมอไปของเรานั่นเองค่ะ Baizhu นั้นเป็นตัวละคร ห้า ดาวธาตุไม้ ใช้สื่อเวท มีชื่อไทยคือหลอมจิตรวมชีพ หมอไปนั้นเป็นแพทย์ฝีมือดีจากท่าเรือหลีเย่ โดยคุณหมอเนี่ยทุกๆอย่างของเขาแทบจะเป็นเกี่ยวกับ heal หมดเลยค่ะ ถ้าเราปา skill ธาตุออกไป แล้วมันไม่โดนมอน มันก็จะย้อนกลับมาหาเรา แล้วก็ heal ให้เรานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราปาออกไปแล้วโดนมอน เรานั้นก็จะได้ทั้งอนุธาตุแล้วก็ heal อีกเหมือนกันค่ะ ในส่วนของ ulti นั้นก็จะเป็นการสร้างโล่ขึ้นมา เมื่อโล่ refresh สิ้นสุดหรือว่าแตกไป ก็จะสร้างความเสียหายไม้ แล้วก็ heal ให้เราอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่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 ถ้าคุณคิดว่าตอนนี้คือ heal เยอะแล้วมันยังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเขามี passive ที่น่าสนใจอีกอันนึง นั่นก็คือเมื่อเราปาร์ตี้ที่มีพี่เขาเนี่ยไปเก็บผักเก็บผลไม้ตามโลก teyvat นะคะ เราก็จะได้ heal อีกเหมือนกันค่ะ โอ้ยคือพี่ฮิวขนาดนี้หนูเชื่อแล้วค่ะพี่ว่ารักษาเก่งเนี่ย สำหรับตัวละครใหม่อีกตัวของเรา นั่นก็คือ kaveh kaveh นั้นเป็นตัวละครสี่ดาวธาตุไม้ใช้ดาบใหญ่ มีชื่อไทยอย่างเป็นทางการก็คือ ม่านนภาสะท้อนปัตตภี kaveh นั้นเป็นสถาปนิกที่โดดเด่นจากเมือง sumeru ซึ่ง kaveh เนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่มาพร้อมคู่หูรู้ใจ นั่นก็คือกระเป๋าเครื่องมือ mehrak นั่นเองเมื่อกด skill ธาตุ mehrak จะทำการสแกนมะเฟืองที่อยู่ในพื้นที่ และทำให้มะเฟืองระเบิดตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลย ส่วน ulti นั้นน้อง mehrak จะปล่อยพลังงานเพื่อเคลือบธาตุไม้ และเพิ่มระยะให้กับการโจมตีของ kaveh นอกจากนี้น้อง mehrak ก็ยังช่วย kaveh ตวัดดาบไปมาได้ด้วยนะ น่ารักสุดๆไปเลยเนาะ และและและถ้าคุณกลัวว่า kaveh ของเราเนี่ยจะโดนระเบิดจากม้าเฟืองจนตายหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่า kaveh มี talent พิเศษ นั่นก็คือเมื่อม้าเฟืองระเบิด นอกจากเขาจะไม่โดน damage แล้ว ยัง heal ได้ด้วยค่ะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่า talent นี้เนี่ยใช้กับม้าเฟืองพรีเมียมของ nilou ได้ด้วยหรือเปล่า และด้วยความที่เขาเป็นสถาปนิกทำให้เมื่อเราใช้ตัวละคร kaveh ในการ craft เฟอร์นิเจอร์ เราก็จะได้วัสดุคืนมาบางส่วนด้วยนั่นเองค่ะ และก็มาถึงส่วนที่ทุกคนน่าจะรอมานานแล้วนะคะ ก็คือตู้กัชชา ใน patch นี้เรามีทั้งหมด สี่ ตู้ด้วยกันค่ะ โดยที่ phase แรกจะเป็นน้องนาฮิดะกับ nilou และต่อด้วย phase สอง เป็นคุณหมอไปกับ ganyu ที่พ่วงด้วยคุณ kaveh และแน่นอนว่าตู้ของหมอไปก็ต้องมาพร้อมกับอาวุธประจำตัว นั่นก็คือ Jade Fall Splendor เป็นสื่อเวท ห้า ดาว มีความสามารถตามนี้เลยค่ะ คือเท่าที่อ่านคร่าวๆแล้วนะคะ ความสามารถค่อนข้างเข้ากับหมอไปเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เข้านะคะ คือเขียวเหมือนกันเลยค่ะ คือเหมาะมากไม่รู้จะเหมาะกับใครไปมากกว่าหมอไปแล้วนะคะ และนอกจากอาวุธแล้ว patch นี้เราก็ยังมี artifact ใหม่อีก สอง เซตด้วยกัน นั่นก็คือ Nymph's Dreams และ Vodukhasha Glow ที่มีความสามารถแปลไทยประมาณนี้ค่ะ ต่อมาก็คือ quest ใหม่ประจำ patch นี้ จะมี quest ตำนานสอง quest ด้วยกัน ของหมอไปนั้นก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก เพราะมีการกล่าวถึงว่า แม้เขาจะเป็นหมอที่มีความสามารถมาก แต่สภาพร่างกายของตัวเขากลับไม่สู้ดี ซึ่งในกรณีของเขานั้นก็ค่อนข้างที่จะซับซ้อน และถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนอะไรยังไง ก็อย่าลืมไปเล่น quest ของพี่หมอไปเขานะคะ ส่วนอีก quest ตำนานเป็นบทที่สองของน้องนาฮิดะ นับว่าเป็น quest ตำนานที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมังกรแห่งพันไม้ ผู้มีความสำคัญที่ใกล้ชิดกับประวัติศาสตร์และเหล่าเทพเจ้าของ sumeru และหลังจากที่เราตึงกันไปแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมไปผ่อนคลายกันใน hangout ของน้อง layla กันนะคะ ต้องน่ารักมากแน่ๆเลย แต่ทางนี้กลัวอย่างเดียวค่ะ กลัวเล่นแล้วง่วงตามน้องอะสิ มาต่อกันด้วยกิจกรรมประจำ patch กันค่ะ เริ่มกันที่ A Parade of Providence งานนิทรรศการสถาบัน เป็นกิจกรรมหลักประจำเวอร์ชัน สามจุดหก ที่แจกทั้งมงกุฎและรุ่นพี่ faruzan ค่ะ งานนิทรรศการจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลัก ส่วนแรกก็คือ งานรื่นเริงประเทืองปัญญา ซึ่งแต่ละภาควิชาก็จะเตรียมมินิเกมไว้ให้เราเล่นกันสำหรับ Gathering of Star เป็นมินิเกมของทางภาควิชา Illuminationist เราต้องปรับเครื่อง Astrolabe ให้ได้มุมและความสูงที่ถูกต้อง แล้วดวงดาวบนเครื่องก็จะสว่างขึ้นและกลายเป็นลวดลายที่สวยงาม Project Connectivity จากภาควิชาเทคโนโลยี ในพื้นที่ที่จำกัด เราต้องใช้วัสดุก่อสร้างให้น้อยที่สุดในการสร้างถนนไปยังเป้าหมาย Antiquity Hunt ของภาควิชาสมุฏฐานวิทยา เราจะได้ใช้อุปกรณ์พิเศษเพื่อค้นหาแบบจำลองโบราณวัตถุ Intrude Steps เป็นกิจกรรมจากภาคสัญญศาสตร์ที่เหมาะกับสายอ่านสายเนื้อเรื่องสุดๆไปเลยค่ะ เพราะเราจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดี และถามไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหาความจริงของเรื่องราวนั้นเจอค่ะ Concoct Reaction ทางภาควิชาทฤษฎีธาตุได้เตรียมการทดลองการต่อสู้ โดยมีน้ำยา potion ให้เราได้ทดลองใช้ด้วยค่ะ Mimetic Replication เป็นเกมที่จัดขึ้นโดยภาควิชาชีววิทยาของคุณ tighnari เราจะสามารถควบคุมแบบจำลองสิ่งมีชีวิตต่างๆ สั่งให้มันเคลื่อนไหวตามจังหวะที่กำหนด คือแว็บแรกแบบมาริโอปะพี่ และสำหรับกิจกรรมใหญ่ที่สองของกิจนี้ก็คือศึกชิงภาควิชาเจ้าปัญญา ซึ่งแต่ละคณะจะส่งตัวแทนหนึ่งคนมาเข้าร่วมการแข่งขัน คือถึงแม้จะเบลอไว้คนนึง แต่ทุกคนก็น่าจะเดาได้แหละเนาะว่าเป็นใครก็น้องเล่นโผล่มาใน teaser ซะขนาดนี้แล้วอะนะ ยังไงก็มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าคณะไหนจะเป็นผู้ชนะไป กิจกรรมที่ สอง Fulminating Sandstorm พายุทรายร้องคำราม ในพื้นที่ทะเลทราย พบวีนัสเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ทางสถาบันต้องส่งนักวิชาการไปเพื่อจัดการกับปัญหานี้ เราต้องช่วยเขากำจัด monster และติดตั้งปืนใหญ่ Venus Slayer ให้สำเร็จ เพื่อขับไล่วีนัสที่เร่ร่อนพเนจรให้ออกไป กิจกรรมที่ สาม Brewing Developments วิวัฒนาการของส่วนผสม อีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อนักเดินทางสายบู๊ เราจะต้องผ่านการต่อสู้ติดต่อกัน สาม รอบ แล้วในแต่ละรอบระบบจะสุ่มเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ buff ชนิดหนึ่งหรือมากกว่าจาก สี่ ชนิดที่แตกต่างกันโดยอัตโนมัติภายในเวลาที่กำหนด ถ้า buff ที่ได้รับเข้ากับทีมของเราได้ดี ทีมของเราก็จะแข็งแกร่งสุดๆไปเลย กิจกรรมที่ สี่ The Recollector's Path เส้นทางความทรงจำ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในพื้นที่แห่งใหม่ เราจะได้มีคู่หูเป็นน้อนผู้ดอกไม้ที่มีชื่อว่าโซรุช และไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน และกิจกรรมสุดท้ายที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ Overflow Mastery กิจกรรมลงดันพรสวรรค์ที่จะ drop แบบคูณ สอง อย่าลืมมาใช้เรซินกันนะคะ บอกเลยว่ากิจนี้มีแต่คุ้ม ถึงแม้ patch สามจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้ว แต่ map ก็ยังคงเปิดต่อไปเรื่อยๆอยู่ดีค่ะ และในเวอร์ชั่น สามจุดหก นี้เราจะได้เจอกับพื้นที่ที่น่าสนใจมากๆเลย ซึ่งมันจะอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของพื้นที่ทะเลทรายฮาดรามาเวต ในตำนานเล่าว่ามันเป็นหนึ่งในรอยแยกที่อสูรปรากฏตัวขึ้นท่ามกลางภัยพิบัติ คาเอ็นดีอาร์ เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน แม้ว่าแต่เดิมจะเป็นทะเลทราย แต่ระบบนิเวศก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากพลังของอบิส และกลายเป็นหนองน้ำกับพื้นที่รกร้างขนาดใหญ่ที่ไม่มีผู้อยู่อาศัย ถึงแม้พื้นที่นี้จะดูอันตราย แต่ทุกคนยังจำน้องโซรุชได้ไหมคะ น้องจะทำให้เราบินได้ในบางพื้นที่อย่างอิสระ และทำให้เราเข้าถึงพื้นที่บางแห่งที่ไม่สามารถเดินเข้าไปได้ แล้วจะมีกิจกรรมเล็กๆสำหรับนักเดินทางเพื่อช่วยฝึกฝนน้องต่อไปด้วยนะ ใน patch สามจุดหก นี้เราจะได้เจอบอสใหม่ สอง ตัวค่ะ ตัวแรกก็คือ Iniquitous Baptist เป็นพี่อบิสที่อลังการมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาสามารถใช้พลังงานธาตุได้หลากหลาย และสร้างโล่ธาตุที่เกี่ยวข้องเพื่อลดความเสียหายได้อีกด้วย ซึ่งธาตุของพี่เขาก็คือน้ำแข็ง ไฟฟ้า และไฟค่ะ และบอสตัวที่สองก็คือพี่มังกรเขียวของเรานั่นเองค่ะ พี่เขาจะมาเป็นบอสรายสัปดาห์ตัวที่สองของเมือง sumeru ซึ่งการต่อสู้กับบอสตัวนี้จะแบ่งเป็น สาม ช่วงด้วยกันค่ะ ช่วงแรกก็ไม่มีอะไร แต่ในช่วงที่สองเนี่ย เราจะต้องช่วยป้องกันเจ้าเจ้าถุงอันนี้ค่ะ จากน้อนตัวน้อยๆพวกนี้นะคะ ให้ถุงปลอดภัยค่ะ และในช่วงที่สาม มังกรจะปลดปล่อยการโจมตีที่ทรงพลังสุดๆ ก็หลบให้ทันกันด้วยนะ และหัวข้อสุดท้ายกับ monster ใหม่ประจำ patch ค่ะ เราจะได้เจอกับเจ้า Anemo Hilichurl และ Hydro Hilichurl คือฮิลิชูสองพวกนี้นะคะกำลังพเนจรไปทั่ว teyvat และพวกมันก็ไม่ได้อยู่ในสังกัดของชนเผ่าของฮิลิชูใดโดยเฉพาะ บางครั้งพวกมันก็จะช่วยเหลือฮิลิชู หรือเผ่าอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกมันมีรูปแบบการต่อสู้ที่ไม่เหมือนใคร แล้วก็ดูเหมือนว่าพวกมันจะมีระดับสติปัญญาที่สูงกว่าฮิลิชูทั่วไปด้วยแหละ เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรวบรวมอัปเดตทั้งหมดของ Genshin Impact เวอร์ชัน สามจุดหก เป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากคอมเมนต์ติชม หรือว่าแนะนำตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ โมซิมิต้า